สวัสดีนักเรียนที่น่ารักนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเพลงลาวต่อนกกันนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าเพลงลาวต่อนก มีท่ารำอย่างไรบ้าง ใครเป็นผู้ประดิษฐ์ท่ารำเพลงลาวต่อนกนี้ผู้ประดิษฐ์ท่ารำก็คือท่านคุณหญิงชิ้นศิลปะบรรเลง เรามาเรียนรู้กันเลยนะคะว่า ท่ารำลาวต่อนก
ชวนคนรำทำกิริยากระโดดไปมา ดังเราเป็นกบ ครั้นเมื่อยามรบเราเข้า ลบอยู่ในทุ่งนา ตอนข้าวในนาริ้ว ลายไปตามสาย